คุณรู้ไหมคะว่าเหตุใดเนี่ยนักขายถึงไม่กล้าปิดการขาย หรือพูดง่ายๆนะคะ นักขายมักจะกลัวการปิดการขาย จึงทำให้เกิดการขายแบบไม่สมบูรณ์แบบ มีหลายเหตุผลค่ะว่าทำไมการปิดการขายจึงเป็นส่วนของการที่ขายยากที่สุดแล้วก็เครียดที่สุด เหตุผลแรกก็คือความกลัวการปฏิเสธค่ะ นักขายทุกๆคนนะคะกลัวการปฏิเสธทุกคนค่ะ เพราะเรานะคะถูกปรับสภาวะไว้จนเคยชินมาตั้งแต่เด็กให้มีความรู้สึกไวต่อวิธีการที่เราถูกปฏิเสธของคนอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ต่อการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยของพวกเขา สิ่งที่เราต้องเริ่มต้นคิดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือการปฏิเสธของลูกค้านะคะ สิ่งที่เขาปฏิเสธเขาไม่ได้ปฏิเสธที่ตัวคุณค่ะ แต่เขาปฏิเสธสินค้าตอนนั้นว่าสินค้าที่คุณมานำเสนอตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เหมาะกับเขาในช่วงเวลานั้นบางครั้งนะคะ การที่คุณปิดการขายแบบง่ายๆนะคะ คือคุณไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะซื้อสินค้ากับคุณ แต่คุณจงคาดหวังว่าคนคนนี้ในอนาคตเนี่ยเขาจะต้องมาซื้อสินค้าของคุณ ถ้าคุณไปแล้วก็คุณมีการฝึกฝนแบบนี้นะคะว่าเวลาที่ลูกค้าปฏิเสธสินค้าของคุณอ๋อโอเค สินค้าที่เขาปฏิเสธ คือสินค้าที่เขามองว่ามันยังไม่เหมาะสมกับเวลาณตอนนั้น คุณก็พยายามนะคะ ที่จะขายสินค้าต่อแบบคิดว่าอนาคตเนี่ยเขาจะต้องกลับมาซื้อแน่นอนนะคะ สานสัมพันธ์ไปในระยะยาวค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการขายนะคะ ส่วนมากแล้วเขามีการสานสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คนนี้เขาไม่ซื้อกับคุณ เขาอาจจะบอกต่อให้คุณก็ได้นะคะ ว่าสินค้าเนี้ยคุณน่ะมีการบริการดีแค่ไหน อธิบายสินค้าดีแค่ไหน และเป็นคนที่ให้บริการหรือว่าพูดจาดีแค่ไหน ส่วนส่วนนี้นะคะ คนที่ขายของส่วนมากนะคะ ไม่เคยคำนึงถึงเลยค่ะ เพราะมัวแต่มองว่าฉันจะปิดการขายได้ยังไง เวลาที่คุณนะคะ รู้สึกว่าตัวเองจะต้องปิดการขายตอนนี้นะคะ มันจะทำให้เกิดความกังวลทั้งแววตาท่าทางและลักษณะการยืนหรือว่าการขายของคุณเนี่ยมันจะกลายเป็นไม่ธรรมชาติและที่สำคัญนะคะ ดูไม่จริงใจแล้วลูกค้าจับได้นะคะ ว่าถ้าเกิดคุณไม่จริงใจหรือว่าคุณกำลังจะไปขายของอย่างเดียวเนี่ยเขารู้นะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยฉลาดมาก ดังนั้นนะคะ จงทำตัวให้ตัวเองเป็นธรรมชาติ แล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าไปคุยกับเพื่อน เข้าไปแก้ไขปัญหาให้เพื่อน แล้วก็ไม่ต้องกลัวการปฏิเสธค่ะ เพราะเขาไม่ได้ปฏิเสธคุณค่ะ เขาแค่ปฏิเสธของตอนนั้นเองนะคะ และนี่แหละค่ะคือเคล็ดลับที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณต้องไปเพื่อผู้คนนะคะ ไม่ได้ไปที่จะขายสินค้าอย่างเดียวค่ะ และคลิปหน้ามาเจอกับครูริต้าสอนสร้างธุรกิจกับสิ่งที่คุณรักค่ะ